ฟังเพลงอัลบั้มผมจำได้ตอนนั้นฟังแคช ตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงสุดท้าย
แล้วเป็น
ยังไม่ออกจากห้องน้ำเลย
แล้วเป็นอัลบั้ม เอ็ม พี สาม ห้าสิบเพลง
ใช่ ฟังจนจบแล้วก็แบบ เรียกแล้วแหละไม่ออกมาสักที
เหรอทำอะไรอยู่ในนั้น
มันมี มัน
ไม่รู้ว่ามี
ก็เลยเราว่าหรือว่าว่า
อะไรหรือเปล่า
เราสกปรกอะไรกัน ตัดบ้างเลย
มันเป็นช่วงเวลาที่จินตนาการเราจะแบบล้ำเลิศมาก
ใช่ถูก
จริง
ใช่บางครั้งพี่ก็จินตนาการบางเรื่องแบบแบบ
อย่างผมเนี่ยเวลา เวลาแบบคิดเพลงบางเพลงออกหรือเวลาเขียนเพลงได้เนี่ยมันก็มาจากห้องน้ำ
เหรอ ทุกเพลงของอาจารย์เป็นกินกินจุดกินฉี่ทั้งนั้นเลย อ่ะไม่ชอบอะไรก็
ไม่ชอบอะไรอีกนะครับ มันกินเยอะ
แย่งกินเหรอแย่งกินเหรอ
ผมกินไม่ทัน
เพราะเราใช้เพราะเรามีเองหรือเปล่า
ไม่รู้แหละ แต่ผมกินไม่ทัน
เนี่ยครับ
เออ
ชอบเออไม่ได้ชอบที่ ถามอะไรไปไม่ค่อยตอบ
อ๋อเหรอ ไลน์ไปเห็นว่ารีดนะไม่ตอบ กินอะไรเข้าไปเสียงใส
อ้าวยังไงนะ
ยังไงยังไงถาม
ถามอะไรนั่งรถตู้ไปทำงานนะเฮ้ยวันนี้ทำอะไรนู่นนี่นั่นไม่ตอบ เฮ้ยนี่ทำอะไรไม่ไม่ตอบ
หลับอยู่หรือเปล่า
ก็หลับไงพี่
หลับไม่พอใส่หูฟังอีก ก็คือแบบว่าเวลาเวลาได้เจอกันเนี่ยมันจะแบบนานๆเจอกันทีไง
เออ
เนี่ยคิดไปเอง
มันต้องมีเรื่องให้ catch up กัน
ก็แบบนานๆเออ จะแบบ เออมีแบบเรื่องเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่อง
อืม
งานเรื่องส่วนตัวเรื่องนู่นนี่นั่น
เออ เออ
เราก็เอ้ยคุยคุยคุยเพราะเวลาเจอน้อยไงนี่ก็คือแบบ
เออ
แล้ว
ส่วนตัว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวันนี้มึงทำอะไรวะ เฮ้ยมึงรู้ไหมเนี่ยว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แอคนั่นเลยเหรอ
โอ้
ตี
มันก็เกินไป
พี่
อันนี้ถามด้วยเฮ้ยเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา หลงหลงแล้ว อันนี้มีกดกดได้ไม่ตอบเลยไม่ตอบทางเฮ้ยช้าๆเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวะ
ไม่ไม่ใช่ ประมาณนั้นเป็นยอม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 รับไหมยอมรับไหม
มึงมึงถึงโคราชแล้วนะ
มันมันก็มีบ้าง
เออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงเราจะเห็นข้อเสียของกันและกันยังรักกันอยู่
รักนี่คือรักอะไร
เรามองข้ามได้ไหม เดี๋ยวติดกันติดกันดูมาทำหน้าที่ปั่นหยกให้ ไม่เรามองข้ามเรามองไปถึงเรื่องของความเป็นเพื่อนที่แบบว่าสะสมกันมานาน
ผมว่า
ยังครับยังเป็นเพื่อนรักของผม
เพื่อนเพื่อนก็คือเพื่อนนะครับ
นี่
เพราะว่าผมว่าแต่ละคนเนี่ยมนุษย์เรามันมีข้อดีข้อเสียอยู่แล้ว
เออ
ซึ่งข้อเสียเราก็เห็นข้อดีเราก็เห็นสุดท้ายก็คือเพื่อน
นี่
ตอบยังไงไม่รอดแหละ
ถือว่าทำได้ดีมากวันนี้เขามาสตอมาก
ทำไม่ดีมาก
ไม่เหมือนคุณเต๋าพี่เต๋า
สตอ
ต่อตลอดเลย
เออ นั่นดิผมดูเธอเที่ยวไทยบ่อยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมา
อะไรนะ
อย่าไปโทษเขา
เดี๋ยวเขาไม่ให้ออกใช่ไหม
เออ
อ่ะแต่นี่นี่มีมีเรื่องนี้คู่นี้เขาเขาชอบเหมือนกันคือเรื่องการ์ตูน
ครับ
ใช่ไหมคะ
การ์ตูนญี่ปุ่น
การ์ตูนญี่ปุ่น
ชอบ
การที่ ที่ต้องตอบก็แบบท่ามากเลยเรื่องนึงที่ชอบเหมือนกันเลย
ของผมเนี่ยจะมี
มันไม่ใช่เรื่องเดียวมันหลายเรื่องเลยพี่
หลายเรื่อง
หรอ อะไรบ้าง
โดเรมอน
โดเรมอน
โดเรมอนทุกคนชอบ
โปเกมอน
โปเก
โปเกมอน
ดิจิมอน
ดิจิมอนนะ
ดิจิมอนดิจิ
แค่เขย่าอ่ะเขย่าตอนเด็ก
เออเออเออ
แล้วก็ เขย่า ไม่เคยเหรอเขย่าไอ้ไข่อ่ะ
เออได้ได้ใช่
เออจำได้ไหมแล้วเราต้องรูดรูดรูดกัน
การ์ดสแลช
อ่ะเรื่องเรื่อง
มี
นารูโตะ
นารูโตะก็ชอบ
นารูโตะนี่ผมมาดูทีหลัง
เหรอแต่ก็แต่ก็ติดตามมีเกมให้เล่นดีกว่า
มาอ่านทีหลัง
อ่ะ
เรารู้ว่าในชอบนารูโตะเหมือนกัน จะมีตัวละครจากนารูโตะ
อ้าวเคี้ยวหมู
ไอ้ไอ้เก่งนะไม่เท่าไหร่มันอยู่ที่ความไว เหมือนแบบ สวยไม่เท่าไหร่ใครใจเอ้ยสวยไม่เท่าไหร่ เหมือนกับกระเทยอ่ะสวยไม่เท่าไหร่จ่ายไวกว่าคือชนะ
ใช้ได้ทุกวงการ
ใช่
จริงป่ะจริงป่ะ
เป็นรอมาบอกใหม่ยาก
จริงป่ะ
อ่ะนะ
ครับพี่
ใครแพ้โดนเดี๋ยว ใครแพ้โดนลงโทษนะ
เอาเราต้องเอื้อมไปตบไอ้นี่เหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพูดกันนั่นแหละถ้าถูกเดี๋ยวจะเคาะให้
ได้ครับ
พร้อมนะคะ เอาสิ รูปที่หนึ่งค่ะ
นารูโตะยัง
ได้แล้วไลน์มาบอก มา
ซาสึเกะคาคาชิ
อันนี้อ่อนอ่อนให้ก่อนอ่อนให้ก่อน
ไม่ไม่ทัน
ไม่ทันจริงเดี๋ยวบอกแล้วอยู่ที่ใครไวกว่า
ไล่ไปแหละไล่ไปแหละ
ข้อสองค่ะ
ปักคุงยัง
ปักคุงปักคุงอ่ะ
มันหมายตัวนึง
ไม่ได้ผิดผิดด้วยนะคะ ให้ฉันอยู่ฝั่งนี้เหรอ
เมื่อกี้พี่แปมบังอะเอาใหม่ได้ไหม
ฟาดฟาดด้วยขวด อ๋อ ข้อถัดมา
โจจิ
โจจี
ไอ้อ้วนนี่ใครเนี่ย
ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สี่
ซากุระชิกามารุ
สามหนึ่งนะสามหนึ่งนะ ออกตัวแรงออกตัวแรงแล้วก็ลมลมเข้า ข้อหกค่ะเอ้ยข้อเหลือข้อห้าค่ะ
ซากุระ
อ๋อ สามสองต่อไป
ซาสึเกะ
สามสี่ สี่สองสี่สองไปค่ะ
เป็นเป็น
เทนเทน ต่อไปค่ะ
นารุโตะ
ห้าสามห้าสาม
แล้วมันรู้จักแค่นี้
ต่อไปข้อเก้า
เนจิ
เด
เร็วเหลือใครบ้างวะ
สุดท้ายค่ะ
ปักกุ้ง นี่นี่นี่
อ่าถือว่าเท่ากันถือว่าตอบพร้อมกันอาแต่ชาชนะไปเลยนะ การ์ตูนบอยเนี่ยพูดตรงๆไม่รู้จัก
นี่เหรอ
มีอีก การ์ตูนบอยเนี่ยพี่พูดตรงๆเราไม่รู้นะแต่มันมีการ์ตูนสายตุ๊ดของฉันอยู่ ใช่ไหม พวกเราช่วยกันนะ
โอเค
ห้ามเอ๋อห้ามเอ๋อเกินสามข้อนะ
เดี๋ยวเอาตัวช่วยได้ไหม
ไม่ได้ แฟนคลับห้ามถ้าเอ๋อเกินสามข้อโดนฉันหอมแก้มคู่
เฮ้ย
ถ้าเกิดอยากให้ฉันหอมแก้มมากก็ตอบมั่วซั่วไป
เซเลอร์มูนต้องมา
พร้อมนะคะการ์ตูนตุ๊ด ข้อหนึ่งค่ะ
เร็ว
ข้อสอง หนึ่ง เออลืมบอกถ้าเกิดว่าตอบถูกเกินครบเนี่ยถ้าเกิดผิดเกินสามอ่ะ ฉันต้องหอมแก้มเธอแต่ถ้าตอบได้ครบอ่ะเธอต้องหอมแก้มฉัน
ผิดสักข้อหนึ่ง
ข้อสาม
จัสมิน
แม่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 พามาด้วยครับพี่ แม่ให้มาดูการ์ตูนแต่เด็ก
นารูโตะนี่บังหน้าเหรอ
ฟันธงชัวร์
ช่วยเขาบ้างช่วยเขาบ้าง
อ๋อเหรอเหรอ
ข้อสี่ค่ะ
อลาดิน
อ่าตอบผิดนะคะถือว่าผิดไปหนึ่งแล้วนะคะ ออโรล่าแต่เจ้าหญิงนิทรา ถือว่าผิดไปหนึ่งแล้วไม่เป็นไรฉันมีอีกตั้งประมาณห้าสิบลูก ต่อไป
ชิสกะ
อ่า อันนี้ปล่อยของไปของคะแนนแจกแจกแต้มแจกแต้ม ต่อไปค่ะ
เอ่อคาร์แคปเตอร์ซากุระ
เก็บเก็บ ศัตรูมาใส่
อ่า
อันนี้ผู้ชายเคยดู
อ่า
รุ่นเรา
ต่อไป
พี่เต่าตาดอกไม่รู้จัก
อ่าอันนี้แจกแต้ม
นี่เซเลอร์มูน
อุซางิ
อุซางิ
เออ
อ่าต่อไปค่ะ
เฮ้ยอุซางิ
วีนัส เวียวีนัส ห้าสี่สามสอง
ผมชอบดูตอนเขาแปลงร่างอ่ะ
สายฟ้าเลยนะชอบดู
ชอบตอนแปลงร่าง
ชอบดูตอนแปลงร่างเพราะอะไรคะ
ไม่ใส่อะไรเลย
ไม่มีหัวนมด้วย ต่อไป
มาไม่ใช่
ไปต่างจังหวัดนอนคนละห้องด้วย
โอ้
จะดูการ์ตูน
ทำไมต้องนอนคนละห้อง
แย่งแย่งแย่งกันดูการ์ตูน
ต่อไป
เงินอะไรเซโดเรมี
ข้อสุดท้ายนะ ข้อสุดท้าย
พร้อมเราใช่ไหม
ตอบเลย
ข้อสุดท้าย
หมดแล้วเหรอ
โอ้ย อันไหนข้อไอ้ข้อสุดท้ายสุดท้าย
เออ พิตตี้เขียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปอีกไปอีก
แอเรียล
ไม่ใช่ไม่ได้รูปนี้
อ๋อไม่ใช่รูปนี้
รูปนี้เหรอ
เดี๋ยวนะ
เฉลยให้ก็ได้ เป่า ทำสีผมทำสีผมอ่อนๆก็เป็นเป็น
โอ้ยไม่ใช่อันนี้อันนี้คชาเต่าละ
เต่า
เหรอ
อะไรนะคะจะให้ทำท่านี้
อย่าเลยครับเดี๋ยว
ส่วนทางคุณแม่คุณแม่น้องชายจับอกแล้ว
ให้ลูกแอบดูการ์ตูนผู้หญิงกัน
เอ้ยถือว่าน้องชายเก่งมากนะเก่งมาก ถูกของจริงนะคะ เดี๋ยวเรื่องราวของคอนเสิร์ตยังไม่จบในช่วงหน้ายังมีอีกหนึ่งคู่จิ้นเขาจะมาเล่นเกมกับเราใน Free Form นะคะของต้องเตยเตยด้วยแป๊บเดียวหลังโฆษณา
เย
อ๋อ้เอาใหม่เลยค่ะเอาใหม่เลยค่ะ ได้เดี๋ยวเหรออ่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะยังมีอีกหนึ่งคู่จิ้นนะคะจากคอนเสิร์ตครั้งนี้จะมาร่วมเล่นเกมกับเราด้วยนะคะแต่ว่าช่วงนี้ขอบคุณก่อนนิวซี่เคล็ดลับกระชับรูขุมขนนะคะโฆษณาแป๊บเดียว
น้องสาวดูน้องสาวดู